อีกอย่างมันเป็นคอนเสิร์ตที่ เป็นร้องเพลงเต็มๆของทุกๆคนอย่างเงี้ยครับ เต้นต้องเต็มร้องต้องเต็มเพราะฉะนั้นพลังที่เราต้องส่ง เต้นท่าอะไรมันต้องชัดแล้วก็การร้องมันก็ต้องส่งอารมณ์มันก็ต้องส่งจะบอกว่ามัน ตอนเนี้ย ซ้อมวันแรกมันเหนื่อยมากอารมณ์ก็ต้องปล่อยเสียงก็ต้องเปล่งเต้นก็ต้องสุดมันสุดยอดจริงๆแล้วก็เวทีอย่างที่บอกใหญ่มากแล้วคนดูเนี่ยรายล้อมไปด้วยคนดู มันเป็นอะไรที่ เราคิดในใจว่าเฮ้ยถ้าทำไม่เต็มที่อ่ะคนก็จะคิดว่า ซื้อบัตรมาดูไม่คุ้มแต่ขอบอกว่าครั้งเนี้ยคุ้มแน่เพราะเต็มที่มาก เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่เคว่ามันคุ้มแน่กับการเหนื่อยถ้า มีกระแสตอบรับจากคนดูที่ดีเพราะว่ายอมเหนื่อยให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆแต่ละบทเพลงแต่ละโชว์ มันหาที่ที่จะบรรยายไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าเคมั่นใจแน่ว่าไม่มีใครเคยทำที่ไหนมาก่อนซิงเกิลใหม่ของ6คนที่ได้ร้องที่นี่ก็เพราะ ด้วยเรื่องราวอะไรต่างๆมันเหมือนเรามาดูที่มีครบทุกรสชาติตั้งแต่สุขเหงาเศร้าจนถึงความรักสมหวัง หรือแม้กระทั่งโชว์เต้นเคเชื่อว่าทุกคนคาดหวังว่า1ร้องจะต้องดีเต้นจะต้องเป๊ะ performance จะต้องดีเคเชื่อได้ว่า True AF9 เกินคาดคุณได้เจอทุกแบบแน่ครับ ตอนนี้ผู้หญิงกำลังซ้อมเต้นอยู่นะครับแล้วก็
อ่ะต่อครับ ต่อเมื่อกี้เสร็จปุ๊บ
เป็นคิวของ
เดินขึ้นมา
ผู้หญิงทั้งหมดเลย
ท่อนเข้าปุ๊บ เดินขึ้น
แต่ว่าติดใจอย่างเดียวมีคนหนึ่งแต่งตัวอย่างกับ
ปุ๊บครับเดินขึ้นแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่ถอยกลับไปก่อน
เดินตลาดอตก.
pattern คือน้องเอสอยู่เบอร์4ลง
จากใครซะอีกล่ะ ป้าโอปอไง
โอปออยู่เบอร์4 ครับเอสอยู่เบอร์4โอปอเบอร์4
กระโปรงเป็นชั้น 7 ริ้ว
แล้วก็โอ้ยเก็บไป
อย่างกับกรอบเพชร7สี
4 2แล้วก็ ไอซ์เป็น
รองเท้าบูทที่นึกว่าเกิร์ลเจนนะจ๊ะ
0.0.5
แต่นางแอบ PR ตัวเอง
โอเคใน pattern นี้อ่ะ
ใส่เสื้อสีชมพู
ท่อนเดินครูเบล
แล้วมีการบอกว่า
อยู่ที่
V12 อย่างเงี้ย
ต้องใส่เสื้อไม่เท่ากัน
ไม่รู้จะเต็มไปไหนขนตาถ้ากล้องซูมดีๆเนี่ย
ใครอยู่ตรงไฮดรอลิกที่ครูเบล
ยาวเลยขนคิ้วนางอีกอะจริงๆ
มีไหม มีไหม ไม่มีไฮดรอลิกยกขึ้นนะครับ
กระโปรงเนี่ยลูกไม้ 3-4 ชั้น
ไฮดรอลิกจะยกขึ้นเสร็จ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าจะสวยหรืออะไรแต่แบบอย่างเงี้ยตอนเจอครูแอนก็บอกว่าเออแถวบ้านครูแอนกระโปรงเนี่ยเขาใส่นอน
ปุ๊บ ตรงนั้นแหละต่อ ก็ โอเค
นางจะจัดเต็มในเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็ acting และท่าทางตลอดเดี๋ยวที่บอกนางเป็น
ต่อมา F1 4โอเค 4แบทเบอร์
อย่างนี้ดีกว่าการแต่งตัวของป้าโอปอเนี่ย
3 เค
มันก็ถือว่าโอเค
ป๊อป
แต่แบบเราเคก็จะมีคำถามตลอดว่า
1 ขึ้น เบอร์1
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
มีอะไรป่ะ
นาง
ไฮดรอลิกเลื่อนเข้ามาข้างหน้าได้
ก็นะ ตามนั้น
โอเค
มันเป็นไรไม่รู้ป้า acting โคตรเวอร์เลยอะไม่ได้เข้ากับหน้าเลยนะ ขนตา เปียผม เปียผมใหม่ดิ เปียผมใหม่ดิ
ป้าดูรูปสมัยก่อนสิ
เปียผม
ป้าเปียผมข้างหน้าได้ด้วยอ่ะ
เปียผมสิ
มันเป็นไรอ่ะ
ไปดีกว่า มันน่าจะไม่ไหวแล้ว
เคยเป็นเมียน้อยของเขา นกเข้าใจนะคะ นกเข้าใจว่าพี่มุตารู้สึกยังไง นกจะไม่ยุ่งเรื่องของพี่มุตา แต่นกแค่อยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง
น่าสงสารจังเลยนะคะ หน้าตาอย่างเงี้ย
ค่ะ คือนกก็แค่อยากจะให้พี่มุตา นกเข้าข้างพี่มุตานะคะ
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อย พี่มุตากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอะคะ
เป็นนกสองหัวนี่เหนื่อยมากไหม
พี่มุตา พี่มุตา
เรียกฉันทำไม
ทำไมพี่มุตาทำกับน้องอย่างนี้ น้องทำผิดพลาด
ขอจบ ขอจบฉากนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ป้าโดนเสี้ยนตำค่ะ บ๊ายบาย